สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับนาฬิกา Casio G-Shock G-Squad รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า GBD-H สองพัน สำหรับ GBD-H สองพัน นะครับเป็นนาฬิกาที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนี่เองนะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆเลย และรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ยังมาพร้อมกับความใหม่ความแตกต่างจากรุ่นเดิมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุแบบใหม่ ตัวเรือนที่มีขนาดที่กระทัดรัดมากขึ้นแล้วก็เบามากขึ้น และที่สำคัญครับรุ่นนี้นอกจากตัวเรือนที่กระทัดรัดมากขึ้นเล็กมากขึ้นแล้วนะ ยังมีการใส่ GPS ในตัวอีกด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะ นาฬิการุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะครับ มากถึง หก ตัวด้วยกันนะครับ บอกเลยเซ็นเซอร์ตัวนี้มีหลากหลายมากๆ ทำให้เราสามารถเล่นกีฬาได้หลายประเภทมากๆ กับนาฬิกา GBD-H พัน เอ่อ เอช สองพัน รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้อ้อก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนนะเพื่อนๆฟังดีๆนะ รุ่นนี้ทาง Casio บอกไว้ว่า การพัฒนานะครับยังไม่ถือเป็นสิ้นสุด ขอย้ำ ยังการพัฒนายังไม่ถือเป็นการสิ้นสุด รุ่นนี้ยังสามารถพัฒนาไปได้อีกเรื่อยๆเลย พัฒนาในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยน body ใหม่รุ่นใหม่อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ แต่จะเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ทำให้นาฬิกาเรือนนี้สามารถเล่นกีฬาได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง นี่คือจุดดีของเขาเลยนะครับ นี่บอกเลยรุ่นนี้น่าสนใจครับ เอาละครับเพื่อนๆ เรามาดูความสวยงามและมารู้จักกับชื่อรุ่นของนาฬิการุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้ขอบอกชื่อรุ่นเต็มๆก่อนนะ นาฬิการุ่นนี้ใช้ชื่อหลักรุ่นคือ นาฬิกา Casio G-Shock G-Squad GBD-H สองพัน หนึ่ง เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าหนึ่งห้า รุ่นนี้นะครับมีด้วยกันหลากหลายสีสันมากๆ แต่ทุกสีสันนะครับออกแบบมาด้วยความสปอร์ต ความสวยงามแล้วก็ความทันสมัย นี่คือสีสันทั้งหมดของเขานะครับ เอาล่ะ ในวันนี้นะครับผมได้เลือกเอาสีดำส้มมาให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าผมมองว่าสีดำส้มเนี่ยมันเหมาะกับผมมากๆเลย เพราะว่ามันเท่มาก เพื่อนๆเห็นด้วยไหมสีดำกับสีส้มนะครับ ไม่ใช่สีส้มแค่ในส่วนของหน้าปัดด้านบนนะ ด้านข้างก็เป็นสีส้มเช่นกัน นี่ บอกเลยสวยมาก เอาล่ะ เรามาดูความสวยงามก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะ มาดูกัน และก่อนตอนที่พูดถึงความสวยงามนะ ผมจะบอกในส่วนของวัสดุด้วย เอาล่ะ มาดูแบบใกล้ๆครับ อย่างแรกเลยวัสดุของนาฬิการุ่นนี้นะครับ กระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งนั่นเองนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ พี หรือ Memory in Pixel ซึ่งมันจะมีความชัดเจนแล้วก็ประหยัดพลังงานมากๆ ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวครับ ปกติอ่ะ ผมจะใช้นาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งเวลาออกกำลังกายนะครับ จะใช้รุ่นนี้ ผมจะใช้ Garmin Venu ทู ซึ่ง Garmin เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ผมถือเป็น อ่ะ มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีๆแบบนี้ แต่เพื่อนๆเชื่อไหม ตอนที่ผมไปทดสอบนาฬิกาทั้งสองเรือนนี้นะ คือผมอยากทดสอบหลายอย่างมากๆ อย่างแรกที่ผมอยากรู้เลยคือหน้าจออันไหนที่มันจะชัดเจนกว่ากันนะครับ ปรากฏว่าหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ พี เนี่ย ผมมองตัวเลขมองรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่า ไม่เชื่อเพื่อนๆดูตรงนี้ ไม่ว่าจะหันไปมองมุมไหนเห็นไหม มันจะมองได้ง่ายมากแล้วก็ชัดเจนมาก พอหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ พี เนี่ยมันทำออกมาละเอียดมากนี่ครับเห็นไหมไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สามารถมองได้ได้อย่างละเอียดครับและนอกจากนี้นาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GBD-H2000 นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้หลายรูปแบบมากๆนี่นี่คือความเจ๋งมากกว่ารุ่นเดิมอีกนะครับนี่คือความเจ๋งของเขาเลยนะต่อมาสรุปนะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ เอ็ม ไอ พี กระจกจะเป็นกระจกแบบ Mineral Glass ตัวเรือนครับตัวเรือนและก็ตัวของสายเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของเรซินแล้วก็ Biomass Plastic นั่นเองนะครับ Biomass Plastic หรือพลาสติกชีวมวลข้อดีคือพลาสติกชีวมวลเนี่ยนะครับมันจะย่อยสลายได้ง่ายตรงนี้คือ Casio Casio เขาบอกไว้ว่าถ้าเราซื้อนาฬิการุ่นนี้ก็หมายความว่าเราเป็นคนที่รักตัวเองรักสุขภาพของตัวเองดังนั้นถ้าเรารักตัวเองแล้วเราต้องรักธรรมชาติด้วยนะครับ Biomass Plastic ก็เลยจะ Biomass Plastic เนี่ยมันจะย่อยสลายได้ง่ายในธรรมชาตินี่คือจุดเด่นของเขาและนอกจากนี้ตอนที่ผมได้จับนาฬิการุ่นนี้นะผมรู้สึกเลยว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีน้ำหนักที่เบาและตัวเรือนเนี่ยที่มีสีสันที่มีความแตกต่างจากนาฬิการุ่นอื่นคือ Biomass Plastic เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะนี่ครับสีเนี่ยมันจะผมขอโฟกัสนิดนึงนะตรงเพื่อนๆดูตรง body ของเขานะครับอ่านี่ครับในส่วนของ body ของเขาตรงนี้ตัวเรือนของเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่สีดำด้านแต่มันจะเป็นสีดำออกเทาๆนี่นี่คือสีแบบเออเรซินบวกกับ Biomass Plastic มันจะเป็นสีแบบนี้เลยนี่ครับมันจะเป็นสีประมาณนี้สายก็เช่นกันสายก็จะเป็น Biomass Plastic นี่ครับนี่แล้วเบามากบอกเลยเบามากๆคือตอนที่ผมได้นาฬิการุ่นนี้มาผมแบบผมอยากไปใส่ทดลองออกกำลังกายเลยผมอยากรู้ว่ามันจะดีกว่ารุ่นเดิมมากขนาดไหนและมันเบากว่ารุ่นเดิมมากขนาดไหนขอพูดถึงขนาดก่อนเลยนะเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดเจนครับถ้าเป็นนาฬิการุ่นเก่าอย่าง GBD-H พัน ขนาดของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า มิลเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าขนาดใหญ่โตคับข้อมือมากๆแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GBD-H สองพัน เรือนนี้จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก มิลเล็กกว่าถึง สองจุดสี่ มิลเลยทีเดียวนะครับบอกเลยเล็กๆแบบนี้พอใส่บนข้อมือแล้วนะมันดูกระทัดรัดมากๆอันนี้แบบแชร์ให้ฟังเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ใส่มาต่อมาน้ำหนักครับนาฬิการุ่นนี้ถ้าเทียบกับ GBD-H พัน GBD-H พัน นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งกรัมแต่ถ้าเป็น GBD-H สองพัน ครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับเบากว่าถึง สามสิบแปด กรัมบอกเลยตอนที่ใส่เรือนนี้บนข้อมือนะบอกเลยนะมันเบามากๆมันเบามากๆจริงเหมือนกับใส่นาฬิการุ่น จี บี ดี หนึ่งร้อยสิบ จี บี ดี หนึ่งร้อย เลยอารมณ์แบบนั้นเลยครับเบามากๆและที่สำคัญตอนใส่นะผมถูกใจตรงนี้มากๆเลยตรงอย่างแรกคือตรงนี้เพื่อนๆดูในส่วนของรูสายรุ่นนี้เขาจะออกแบบรูสายให้มีความถี่มากๆมันจะทำให้เราสามารถใส่บนข้อมือแล้วรู้สึกกระชับสบายข้อมือนี่ครับเพื่อนๆดูเห็นไหมรูสายจำนวนมากเลยและจากการที่ผมได้ใส่ผมก็ชอบตรงนี้เช่นกันนี่ด้านหลังให้เพื่อนๆดูด้านหลังครับผมชอบตรงปีกตรงเนี้ย จากประสบการณ์ในการใช้งานของผมนะครับ คือผมใส่นาฬิการุ่นนี้กระโดดเชือกด้วยวิ่งด้วย คืออยากรู้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าวะ คือถ้ามันดีเรากล้าบอกต่อเพื่อนๆว่าจริงไหม ผมก็เลยต้องมาทดลองทดลองทดสอบดูก่อน พอมีปีกด้านหลังแบบนี้มา ตอนที่ผมกระโดดเชือกเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่านาฬิกาไม่ได้เลื่อนหลุดเลย ผมกระโดดเชือกประมาณ สองพัน ครั้งอะ่ะ มีแค่เลื่อนหลุดออกมาแค่ครั้งเดียว แต่เราไม่ได้เลื่อนเยอะนะ เลื่อนนิดเดียวอะ่ะ ผมก็เลื่อนกลับแบบเลื่อนกลับไปแป๊บเดียวนิดเดียวเองนะครับ คือมันโอเคมากกว่าที่ผมนาฬิกาเดิมที่ผมใช้ รุ่นเดิมที่ผมใช้ผมจะใช้ Garmin ตัวนี้ แล้วเพื่อนๆดูนะ มันจะเป็นแบบนี้ด้านหลังของ Garmin มันจะไม่มีปีกด้านหลังเห็นไหมมันจะมีแค่ในส่วนของ body ที่โค้งเข้ามา แต่มันจะไม่มีปีกด้านหลัง ตอนที่ผมใส่ Garmin เรือนนี้ออกกำลังกายกระโดดเชือกนะครับ คือรู้เลยมันหลุดบ่อยมาก สองพัน ครั้งเนี่ยหลุดไปประมาณ ห้าหก ครั้งอะแล้วมันแบบมัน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 ทำให้เราการกระโดดเชือกของเราแบบมันไม่ smooth อะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ G-Shock เนี่ยคือมัน smooth กว่าเยอะมาก คือเขาออกแบบมาดีจริงๆในส่วนของปีกด้านหลังส่วนนี้ มันจะโอบอุ้มข้อมือแบบได้พอดีมากๆนะครับ ไหนๆก็ดูด้านหลังละ ดูตรงฝาหลังเลยดีกว่า ในส่วนฝาหลังนะครับรุ่นนี้ ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการใช้ Biomass plastics เนี่ยประกบเข้าไปอีกชั้นหนึ่งทำให้เราตอนใส่ของเราเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกสบายข้อมือมากๆนะครับนี่และนี่คือในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งหมดของนาฬิกาตัวนี้ มันจะเป็นพวกเซ็นเซอร์ optical ที่ไว้วัดความเอ่อแรง วัดเลือดนะครับความดันเลือดแล้วก็วัดในส่วนของการเต้นของหัวใจนะครับตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้จะไม่ใช่เซ็นเซอร์นะแต่เป็นการชาร์จพลังงานอ้อบอกถึงการชาร์จพลังงานก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวไม่อยากข้ามตรงนี้นะครับรุ่นนี้มันสามารถชาร์จพลังงานได้แบบได้สองแบบเลยนะครับมากกว่านาฬิกา sport watch หรือ smart watch ทั่วไป รุ่นนี้สามารถชาร์จโดยการใช้แหล่งพลังงานภายนอกได้ด้วยการใช้ที่เสียบชาร์จแบบนี้นะครับนี่คือแบบแรก และแบบที่สองครับมันจะใช้ในส่วนของการชาร์จระบบ solar power ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นขอบด้านข้างตรงนี้ไหมที่เป็นเขียนว่า light เขียนว่า black ตรงนี้นะครับทั้งหมดตรงนี้ จะเป็นตัวชาร์จพลังงานโดยเป็นการชาร์จกับแสงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนึกภาพอันนี้จากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะ ตอนที่ผมใช้ Garmin เนี่ยเวลาที่มันแบตหมดเนี่ยแล้วเราไม่มีที่ชาร์จเนี่ยคือนาฬิกาไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ถ้าเป็น G-Shock จากประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่าง GBD-H พัน เนี่ยผมชาร์จไว้ละเออใกล้ๆแดดนะครับตอนเช้าเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะขึ้นมาขีดหนึ่งเลย ก็ถือว่าแบบเฮ้ย ก็ดีนะ ถ้าเราลืมเอาที่ชาร์จไปแล้วชาร์จกับแสงได้ มันถือว่าดีมากๆ แต่มันก็มีข้อเสียเช่นกัน เพราะว่า ถ้านาฬิกาเราไม่ใส่ เราเอานาฬิกาไปเก็บเข้ากล่องนะครับ ตัวเก็บตัวรับแสงพลังงานตรงนี้มันจะเสื่อมสภาพ แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมสภาพเช่นกันนะครับ ดังนั้นใครซื้อนาฬิการุ่นนี้ไป อยากให้ใส่บ่อยๆครับ ถ้าไม่ใส่แล้วก็ให้ตั้งให้โดนแสงเอาไว้นะครับ โอเค กลับมาดูที่ด้านหลังอีกนิดนึง ให้ดูด้านหลังต่อนะครับ นี่คือด้านหลังของเขา นี่ สินค้าชิ้นนี้นะครับ จะเป็นสินค้าที่มาจากบริษัท ซี เอ็ม จี เป็นของแท้แน่นอนนะครับ บอกเลยตอนนี้โอ้โหราคา ซี เอ็ม จี แรงมากๆ แต่เดี๋ยวถ้าใครสนใจสำหรับเรือนนี้ผมจะลดให้เป็นพิเศษเลยนะครับ เอาล่ะมาดูด้านหลังกันต่อ นี่คือในส่วนของฝาฝาหลังที่ประกบเข้าไปนะ แล้วบอกเลยว่าใส่สบายมากตอนที่ได้ลองใส่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดู ตรงนี้ปุ่ม ตอนที่ผมกดปุ่มเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า ปุ่มมันถูกทำขึ้นมาเนี่ยแบบดูแล้วแบบมันดูปราณีตดูละเอียดแล้วก็สามารถกดปุ่มได้ง่าย ปุ่มต่างๆนะครับแบบนี้ให้ดูแบบนี้ก่อน มันจะมีการเซาะร่องปุ่มเอาไว้นะครับ เหมือนกับการเซาะร่องดาบเลยนะ มันเซาะร่องแบบนี้มานะครับทำให้เราสามารถกดได้ง่ายทำให้เราสามารถกดได้ง่าย กดปุ่มต่างๆได้ง่าย และในส่วนของปุ่มเองนะครับ มันจะมีลวดลายแบบนี้อยู่ ลวดลายเนี่ย คือมันออกแบบมาเวลาที่คือเรือนนี้นาฬิการุ่นนี้นะครับ มันสามารถใส่ว่ายน้ำได้ แล้วเพื่อนๆนึกภาพ เพื่อนๆนิ้วเปียกนะ แล้วถ้ามีลายลายแบบนี้ ถ้าเรากดลงไปนะ มันจะกดได้ง่ายมากๆ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย และปุ่มที่ใช้บ่อยๆครับ คือปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มกลางตรงนี้ ปุ่มกลางตรงนี้นะครับ เราจะสามเอ่อต้องสังเกตนะ มันจะใช้วัสดุที่เป็นโลหะนะครับ เพื่อความคงทนแข็งแรงนั่นเองนี่ครับ ปุ่มรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ปุ่มด้วยกันนะครับ เออไหนๆก็พูดเรื่องปุ่มแล้ว ขอเข้าเรื่องปุ่มเลยดีกว่านะครับ อยากกดให้ดูว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลย ปุ่มซ้ายบนซ้ายล่างเนี่ย ถ้าเราเข้าหน้า ถ้าเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกานะ มันจะกด อ่ะ ผมกดขอกดปุ่มซ้ายล่างก่อน นี่ครับ มันจะเข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกา แล้วเพื่อนๆสังเกตนะ เอาใหม่นะครับ ตอนที่ผมกดปุ่มเนี่ย มันจะมีแสงไฟปรากฏขึ้นมาด้วย นี่ครับ แบบนี้เห็นไหมมันทำให้เราสามารถเห็นหน้าจอได้ง่ายขึ้นมากกว่ารุ่นเก่า ถ้าเป็น GBD-H พัน มันจะไม่มีแบบนี้นะ แต่พอเป็นรุ่นใหม่แบบนี้ มันก็จะมีแสงขึ้นมาด้วย ก็ทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่าย อย่างแรกเลยนี่รุ่นนี้มันสามารถวัด heart rate ได้ กดให้ดูเลยเนาะ ต่อมา blood oxygen นาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดได้นะครับ แล้วก็ Breath Exciting ตรงนี้มันจะเกี่ยวกับการแบบฝึกการหายใจนะครับ อ่า นะครับ ต่อมา cardio status ก็ เอ้ย วันนี้เราออกกำลังกายเป็นยังไงบ้าง กดเข้าไปดูเลย มันจะเป็นแบบนี้ อ๋อ มันยังไม่มี Data ผมยังไม่ไปลอง คือผมลบไปแล้วนะครับ วิธีการออกกำลังกายเนี่ย ผมลบไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือ No Data นะอ๋อ อีกสิ่งหนึ่ง เออ ผมเห็น No Data แล้วนึกออกเลย รุ่นนี้ เอาจริงๆนะ ผมว่ามันทำงานได้เร็วกว่า GBD-H พัน จากการกดต่างๆ จากการเล่นอะไรต่างๆ เนี่ย มันทำงานได้เร็วกว่ามากๆ GBD-H พัน น่ะ มันจะมีความหน่วงๆอยู่นิดนึง แต่รุ่นนี้แทบจะแบบหน่วงน้อยมากเลย ผมชอบมากเลยนะครับ กดออกก่อน อ่ะ ต่อมา ต่อมานะครับ ก็เป็น Life Log ก็คือแบบ เอ้ย เราทำอะไรไปบ้าง อ่ะ แบบนี้ เห็นไหม นี่มันจะบอกไว้หมดเลยว่า step การ นี่คือศูนย์ step คือผมยังไม่ไปใช้การเดินอะไรเลยนะ ยังแบบไม่ได้เดินเลยวันนี้นะครับ เป้าหมายในการเดินคือ ห้าพัน ต้องการจะเดิน ห้าพันเก้าร้อย วันนี้เดินไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ Energy ที่เคยใช้ไปก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นี่มันจะบอกไว้หมดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก แคลนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของการดูเวลา โอเค กดออกดีกว่า ต่อมา นะครับ ก็จะเป็น Night Recharge นาฬิการุ่นนี้มันสามารถวัดการนอนได้ด้วยนะว่าเรานอนมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ มีเล็มเท่าไหร่ นอนแบบนอนหลับลึกไหมอะไรอย่างอะไรไหม คือแบบ เฮ้ย มันทำได้เยอะมากๆเลย เซ็นเซอร์ค่อยมาเยอะมากๆเลยนะครับ เอาละกดปุ่มซ้ายล่างต่อ Active Log มาดูกันดีกว่า Activity Log นะครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง Gym Workout นี่ที่ผมไปกระโดดเชือกมานะครับ โอเค กดขวาล่างออก อ่ะ เล่นให้ดูเลยนะ ต่อมา อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้หลายๆคนอยากรู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เอาละกดให้ดูเลย มันก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนั่นเอง รุ่นนี้สามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ พระอาทิตย์ตกได้ และดูด้านบนสุดครับ มันจะเป็นเป็นในส่วนของเอ่อข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์นั่นเอง นี่ โอ้โห ฟังก์ชันเยอะมากๆ เอาละกดออก กดปุ่มซ้ายล่าง ก็จะเข้าสู่ Compass Compass คือเข็มทิศนั่นเอง กดเข็มทิศให้เพื่อนๆดูครับ เข็มทิศมันจะเป็นแบบนี้ รอแป๊บนึงนะ อ่ะ เข็มทิศมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นเข็มทิศแบบดิจิตอลนะครับ วัดให้ดูให้ดู นี่ครับ ถ้าเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยคือทิศทิศเหนือนะครับ แบบนี้แบบนี้ แต่มันต้องตั้งตั้งราบให้กับ ต้องตั้งราบบนพื้นนะ แต่ผมไม่อยากตั้งเพราะว่ามันยังเป็นนาฬิกามาอยู่นะครับ อ่ะ ออกดีกว่า นี่ นี่คือเข็มทิศนะ ต่อมากดให้ดูอีก อัลติมิเตอร์นะครับ ก็คือความสูงนั่นเอง เวลาเราไปเที่ยวไหนใช่ไหม เราเพียงใส่แค่ใส่นาฬิกาเรือนนี้เรือนเดียวไปอ่ะ เราได้รู้ถึงความสูงของภูเขาที่เราไป เราได้รู้ถึงแคลอรี่ที่เราใช้ เราได้รู้ถึงเอ่อ blood oxygen ของเราว่าเราใช้ออกซิเจนไปเท่าไหร่ แคลอรี่ไปเท่าไหร่ อุ้ยมันเจ๋งมากนะครับ นี่ความสูงนะครับ ห้าสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเล กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้งครับเพื่อออก ต่อมา บารอมิเตอร์ ความกดอากาศหรือความดันบรรยากาศนั่นเอง กดเข้าไปครับ มันจะเป็นแบบนี้ จะใช้หน่วยเป็น เฮกโตพาสคาล นะครับ เอช พี เอ แบบนี้นะครับ และด้านบนจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ที่ใช้ในส่วนของเอ่อการวัดอุณหภูมิด้วย เวลานี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศา นี่มันสามารถดูได้เลยนะครับ กดปุ่มขวาล่างเพื่อออก โอ้ มันมีเยอะไหม เยอะมากๆเลยนะ ต่อมา World Time ครับ สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สามสิบแปด โซนเวลานะครับ หรือมากกว่า สามร้อย เมืองทั่วโลก กดขวาล่างเพื่อออกนะครับ กดซ้ายล่าง เขาจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานละ ไม่ว่าจะเป็น timer การนับเวลาถอยหลังนะครับ Stopwatch การจับเวลา อันนี้ผมจะไม่กดให้ดูแล้วนะ เพราะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานจริงๆนะครับ แล้วก็ notification คือนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GBD-H สองพัน เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เพื่อนๆ ดังนั้นมันสามารถที่จะส่งค่าต่างๆ การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาที่นาฬิกาของเราได้ จากการทดสอบของผมนะ มันได้ในบนโซเชียลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือหรือแม้กระทั่งนะ บอกเลยหรือแม้กระทั่งนะ อีเมลกับเกม คือผมเล่นเกมอยู่ ผมเล่น Seven Knights อยู่ใช่ไหมครับ มันก็เด้งเข้ามาเตือนด้วยว่าตอนนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่แล้ว คือมันมันแจ้งเตือนเกมได้ด้วยอะนะครับ กดเข้าไปดูดีกว่า นี่ อันนี้ก็จะมาจาก Google นะครับ ไม่รู้อะไรแต่ อ่ะ Shopee อ่ะ แบบนี้นะครับ กดขวาล่างเพื่อออก นี่ครับ มันสามารถอ่านการแจ้งเตือนได้นะ แล้วมันก็เร็วมากกว่ารุ่นเก่าด้วย บอกเลยเร็วเร็วมากกว่ารุ่นเก่าเยอะมากๆนะครับ กดขวาล่างเพื่อออกดีกว่า อ่า นี่คือการกดออกละ นี่คือการใช้ปุ่มซ้ายบนแล้วก็ซ้ายล่างนะครับ อีกปุ่มนึง อ่า เดี๋ยวต้องเล่นให้ดู เดี๋ยวไม่บอกไม่ได้นะครับ คือปุ่มซ้ายกลางตรงนี้ ปุ่มซ้ายกลางตรงนี้จะมีหน้าที่ในการเอาไว้ใช้ในการออกกำลังกายครับ เรามาดูกันไหมว่าการออกกำลังกายของนาฬิการุ่นนี้มันมีอะไรบ้าง กดปุ่มซ้ายกลางหนึ่งครั้งครับ นี่ อันแรกเลย walking การเดินนะครับ เราสามารถนำนาฬิการุ่นนี้ไปใช้เกี่ยวกับการเดินได้ ดูระยะทางได้ ดูแบบเป้าหมายในการเดินได้ แล้วก็อัตราการเผาผลาญพลังงานได้นะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง running running ก็คือการวิ่งนั่นเองนะครับ สามารถดูเพจได้ว่าการฝีเท้าของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ระยะทางเป็นอย่างไรนะครับ แคลอรี่ที่เผาผลาญเป็นอย่างไร ก็สามารถดูได้เช่นกัน Biking ก็คือการปั่นจักรยานรุ่นใหม่ล่าสุดนี้สามารถใช้ปั่นจักรยานได้แล้วนะ ถ้าเป็น GBD-H พัน มันไม่สามารถทำได้นะครับ ต่อมา Gym Workout นะครับ เวลาใครที่ชอบเข้ายิมเนี่ยใส่นาฬิกา G-Shock เข้าไปนะเอาจริงๆนะ ผมว่ามันโคตรเท่เลย นึกภาพเราใส่ G-Shock ออกไปแบบไปเล่นพวกยิมพวกอะไรอะใส่ยก weight อะเฮ้ยเท่อะผมว่าผมว่ามันเจ๋งดีนะครับ มันเหมาะกับการเล่นยิมมากๆนะครับ อันนี้คือ Gym Workout นะครับ ต่อมาเขาจะเป็น Interval Time คือการนับเป็นเซตๆนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างอีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง Pool Swimming คือการว่ายน้ำในที่ร่มนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้งานในการว่ายน้ำได้ละเออรุ่นนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์เพิ่มมาตัวหนึ่งซึ่ง GBD-H พัน ไม่มีคือเซ็นเซอร์ในส่วนของ gyroscope นั่นเอง ตัว gyroscope เนี่ยมันจะมีหน้าที่แบบเวลาที่เรากลับตัวในน้ำนะครับ เวลาที่เราว่ายน้ำไปกลับเนี่ย gyroscope เนี่ยจะเป็นตัวนับให้เราได้ได้ด้วยนะว่าเรากลับตัวหรือยังว่ายเป็นยังไงบ้างมันสามารถดูได้นี่บอกเลยว่าดูได้นะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง Open Swimming Water เอ่อ Open Water Swimming คือว่ายน้ำในที่โล่ง เช่นว่ายน้ำในทะเลอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง Trail Running สามารถใช้วิ่งเทรลได้นะครับ วิ่งแบบบนเขาอะไรแบบนี้สามารถใช้ได้เช่นกัน อ่ะ กลับที่เดิมแล้วนะครับ เป็นไง ชนิดกีฬามันมีมากขึ้นนะ และอย่างที่ผมบอกครับว่า สินค้าชิ้นนี้การพัฒนามันยังไม่สิ้นสุด ในอนาคตนะครับ มันจะมีการเพิ่มชนิดกีฬาเข้ามาอีก นี่ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆครับ แล้วมันมีความคุ้มค่ายังไงรู้ไหมคือเอาจากประสบการณ์ที่ผมใส่อีกแล้ว คือตอนที่ผมใส่นาฬิกา G-Shock รุ่นนี้ไปออกกำลังกายไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า G-Shock มันก็คือ G-Shock อะแบบมันจะมีความทนทาน ความแข็งแรง ซึ่งถ้าเป็นนาฬิการุ่นทั่วไปอะอย่าง Garmin หรือ Samsung เนี่ยมันไม่มี อย่างถ้าผมใช้ในในส่วนของ Garmin ตัวเนี้ยผมก็กลัวนะว่าหน้าปัดจะเป็นรอย เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันจะไม่มีแบบไม่มีอะไรป้องกันเลย แต่ถ้าเป็น G-Shock เนี่ยมันยังมีขอบสันป้องกันอยู่ คือมันใช้แล้วสบายใจมากขึ้น อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ แล้วถ้าได้ดู Garmin ของผมจริงๆนะ ดูใกล้ๆนะ คือเป็นรอยเยอะมาก อันนี้กล้าบอกเลยเป็นรอยเยอะมากนะครับ โอเค กลับมาที่ G-Shock กันต่อ สรุปนะ การออกกำลังกายเนี่ยทำได้หลายแบบมากๆ แล้วก็จะมีการอัปเดตขึ้นในอนาคต แล้ว G-Shock เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่มีความทนทานแข็งแกร่ง รุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกันนะครับ นี่คือจุดเด่นทั้งหมดของเขาเลยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เซ็นเซอร์ก็ใหม่ body ก็ใหม่นะครับวัสดุที่ทำ body เนี่ยก็ใหม่ วัสดุที่ใช้ทำสายก็ใหม่ หน้าจอนะครับก็เป็นแบบ เอ็ม ไอ พี ก็สามารถที่จะเห็นรายละเอียดได้ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ผมขอสรุปในส่วนของอันนี้เลยดีกว่า ขนาดราคาแล้วก็น้ำหนักอีกครั้งดีกว่านะครับ มาดูที่ขนาดกันอีกครั้งนะครับ นาฬิการุ่นนี้วัดจากทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดหก มิลนะครับ เรียกได้ว่าขนาดกำลังกระทัดรัดเลย เหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รุ่นนี้ลองใส่นาฬิกา G-Shock รุ่น จี เอ หนึ่งร้อย ดูว่าใส่แล้วเข้ากับข้อมือของเราหรือเปล่า ถ้าใส่กับเข้ากับข้อมือเรานะ ก็แปลว่าใส่นาฬิการุ่นนี้ได้แน่นอนนะครับ ต่อมาความลึกของกรอบครับ ความลึกของกรอบของเขานะครับ บอกเลยรุ่นนี้ค่อนข้างหนา มันอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสี่ มิลนะครับ ค่อนข้างหนา เพราะว่ารุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มีระบบที่ป้องกันอะไรต่างๆ เยอะมากๆนะครับ ต่อมาน้ำหนักครับ นาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ หกสิบสาม กรัมเท่านั้นเอง คือน้ำหนักที่เบามากๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูราคากันบ้างอ้อ เกือบลืมไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพูดราคาเสร็จขอกลับไปเรื่องมือถือนิดนึงนะ เกือบลืมไปแล้วนี่เกือบลืมไปแล้ว ราคานะครับในปัจจุบันนี้นาฬิการุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น dealer อย่างผมหรือเพื่อนๆเนี่ย ราคายังต้องยังต้องซื้อในราคาเต็มอยู่นะเพราะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาที่ลดแล้วตอนนี้ยังไม่มีนะ บอกเลยยังไม่มีนะกระซิบไปนิดนึงสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับนาฬิกาที่ผมได้ไปลองทดสอบรีวิวมาประมาณ สองสาม วันเนี่ยผมจะให้ราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับอันนี้ต้องบอกกระซิบไว้นิดนึงจริงๆ ขอกลับไปเรื่องการเชื่อมต่อมือถือก่อน คือลืมคือผมตื่นเต้นกับนาฬิกาเรือนนี้มากเพราะผมค่อนข้างชอบนะ กลับดูที่มือถือก่อนคือนาฬิการุ่นนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ นาฬิการุ่นนี้นะครับยังสามารถส่งการตั้งค่าผ่านโทรศัพท์มือถือมาที่นาฬิกาได้นะครับและยังสามารถอ่านค่าต่างๆที่เราไปออกกำลังกายมาผ่านโทรศัพท์มือถือได้ หรือแม้กระทั่งนะครับการใช้ระบบ Phone Finder การค้นหาโทรศัพท์มือถือด้วยนาฬิกา เพียงแค่เรานะครับเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับ มันจะเข้าสู่การค้นหาโทรศัพท์มือถือ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ค้นหาโทรศัพท์มือถือได้รวดเร็วกว่ารุ่นเก่ามากๆนะครับ เอาละผมให้ดูตรงนี้ด้วย ขออนุญาตตั้งนาฬิกานะ ให้ดูที่แอปด้วย ผมอยากให้ดูที่แอปด้วย เพื่อนๆจะได้รู้ว่าตอนที่เล่นแอปแล้วมันจะรู้สึกแบบไหนนะ ผมขอเปิดมือถือนิดนึง นะครับ ไปไปมามือถือผมช้ากว่านาฬิกาอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะฮะ อ่าในส่วนของแอปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้มัน sync อยู่นะ แป๊บนึงนะ ฮ่านี่ครับ นี่คือแอปของเขานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า อ่า อย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็มันสามารถดูในส่วนของรายละเอียดที่เราไปออกกำลังกายมาได้เห็นไหม มันผมปรับปรับแสงนะ เพื่อนๆจะได้ไม่แสบตาเกินไปนะครับ สามารถดูในส่วนของ step การเดินได้ แคลอรี่ที่ใช้ได้ heart rate ที่ได้ทำมาได้นะครับ ขอกดเข้าไปดูนิดนึง อย่างตรงเนี้ยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะ เดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงนะครับ อ่ะ มันก็จะมีรายละเอียดที่เราไปเดินมาตอนเวลากี่โมงแล้วพลังงานใช้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับอ๋อนาฬิการุ่นนี้เขาจะใช้ library นะครับ ใช้ข้อมูลพื้นฐานจาก Polar นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ออกแบบนาฬิกาเกี่ยวกับนาฬิกาสุขภาพโดยเฉพาะ เขาสามารถเชื่อถือได้เช่นกันนี่ครับ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีให้เล่นอีกนะครับ มีให้เล่นหลายอย่างมากๆ อันด้านอันด้านล่างนี้คือ Night Recharge เราจะได้ดูว่าการนอนของเราเนี่ยเป็นอย่างไร มันสามารถใช้ได้ แต่จะต้องใส่นาฬิกาเรือนนี้นอนนะครับ ต้องใส่มากกว่า สอง ครั้งนะครับ มันจะถึงวิมันจะถึงจะวิเคราะห์ได้อย่างละเอียด กดออกนิดนึง อ่ะให้ดูตรงนี้ด้วย อ่ะ ตรงนี้คือจุดที่ผมชอบครับ คือในส่วนของการดู heart rate ว่าเราอยู่ใน heart rate ที่เท่าไหร่ แล้วก็ heart rate ของเราเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อจะมาดูในส่วนของ heart rate zone time ตรงนี้นะครับ heart rate zone ตรงนี้นะครับ คือว่าถ้าใครกำลังลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายเนี่ย ต้องการให้ร่างกายใช้ไขมันเยอะ ก็ต้องอยู่ในประมาณ heart rate zone สอง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครต้องการให้กล้ามใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อก็อยู่ที่โซนสามนะครับมันสามารถดูโซนได้ซึ่งมันเหมาะกับคนที่กำลังลดความอ้วนมากๆนะครับอย่างผมเป็นต้นอันนี้บอกเลยเหมาะมากๆคือเราจะได้ไม่ออกกำลังกายที่มันมากเกินไปไงไม่หนักไม่หนักเกินไปอะไรแบบนี้และที่ผมชอบมากกว่านั้นอีกผมชอบตรงนี้ energy use เราใช้อะไรในการออกกำลังกายเราใช้พลังงานส่วนไหน carb คือแป้งเราสามารถเราใช้พลังงานจากแป้งเนี่ยถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โปรตีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ fat คือไขมันนะครับถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่รุ่นนี้สามารถดูได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะโอเคคราวนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอสรุปจุดเด่นจุดด้อยของนาฬิการุ่นนี้ทุกคนฟังอีกครั้งแล้วกันว่ารุ่นนี้มีจุดดีและจุดเด่นยังไงบ้างและจุดด้อยของเขาคืออะไรบ้างนะครับโอเคขอสรุปเลยนะสรุปคือข้อที่หนึ่งนาฬิการุ่นนี้นะครับมีการใช้วัสดุแบบใหม่ที่มีความเบามากขึ้นและการออกแบบตัวเรือนเนี่ยมีความเล็กกระทัดรัดทำให้ใส่แล้วเนี่ยมันรู้สึกคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เบามากขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่สองคือมีเซ็นเซอร์มากถึงหกตัวด้วยกันทำให้เราสามารถเล่นกีฬาได้หลายประเภทมากๆข้อที่สามนะครับนาฬิการุ่นนี้ใช้ระบบพลังงานที่เป็นพลังงานแสงแล้วก็การชาร์จจากภายนอกทำให้เรามาสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราจะใช้นาฬิการุ่นนี้ไปแบบยาวๆเลยอ๋อใช้แบบยาวๆขอพูดนิดนึงจากการทดลองใช้งานของผมนะครับผมใช้มาประมาณแบบ สามสี่ วัน สี่ห้า วันอะแล้วก็ออกกำลังกายครั้งหนึ่งอะแล้วก็แบบเล่นมันเล่นมันตลอดเลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับแบตเตอรี่มันลงประมาณขีดเดียวเองก็ถือว่ามันอึดมากนะถือว่ามันอึดมากๆเลยนะครับโอเคนี่คือเอ่อจุดเด่นของเขาทั้งหมดเลยนะครับก็บอกเลยโหจุดเด่นแบบ มีให้เล่นเยอะจริงๆอ่ะนะครับคือพูดในคลิปนี้ไม่หมดแน่นอนนะครับคราวนี้มาพูดถึงจุดด้อยกันบ้างจุดด้อยที่ผมเจอเลยนะที่ผมรู้สึกว่ามันจุดด้อยเลยมีสองข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งอ่ะผมใส่นาฬิกาให้ดูก่อน คือต้องใส่ให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้นึกภาพออกนะครับเดี๋ยวนะ อ่าแบบนี้แบบนี้ นี่ครับพอใส่นาฬิกาแล้วจะเป็นแบบนี้จุดด้อยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดด้อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเป็นจุดด้อยให้ใส่ดูนาฬิกาให้ดูก่อนเดี๋ยวฮะเดี๋ยวแป๊บขอซูมเอานิดนึงนะฮะ เวลาใส่บนข้อมือครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเป็นไงประมาณห้าสิบสองมิลเนี่ยมันจะแบบอารมณ์แบบนี้คือมันดูเท่ดีอะแล้วมันดูสวยด้วยแล้วการออกแบบเนี่ยนะครับมันได้รับการออกแบบเออแรงบันดาลใจในการออกแบบเนี่ยมาจากอุปกรณ์กีฬาซึ่งมันจะมีการใช้โลหะกับในส่วนของเรซินเห็นไหมมันจะเท่มากมันสวยมากนี่ครับ ใส่เพื่อนๆได้ดูเลยนะ อ่านี่เป็นไงสวยไหม นี่คือนาฬิการุ่นใหม่นะครับเอาล่ะมาถึงจุดด้อยละจุดด้อยของเขานะครับที่ผมรู้สึกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะเป็นจุดด้อยแล้วผมมองว่ามัน ไม่เป็นมิตรกับคนใช้อ่ะคือการกดนะครับเวลาที่ผมไปออกกำลังกายเนี่ยผมต้องกดแบบเนี้ยเพื่อเข้าไปสู่การออกกำลังกายแบบเนี้ย แบบเนี้ยคือมันต้องอ้อมมือหรืออย่างเงี้ยนะครับ ผมก็คิดในใจว่าทำไมเราต้องอ้อมมือแบบนี้ว่ามัน มันกดแอบกดยากไว้นิดนึงไว้มันมันต้องอย่างเงี้ยหรือคิดอีกมุมนึงนะคือผมอาจจะไม่ถนัดในการกดแบบเนี้ยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขามีถ้าเขาสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนปุ่มไปไว้ตรงอื่นได้ที่ไม่ต้องกดแบบนี้มันน่าจะดีขึ้นนะแต่ก็เข้าใจเขาแหละครับว่าปุ่มตรงนี้ที่ใช้ในการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องแข็งแรงแล้วนิ้วโป้งของเราเนี่ยนิ้วโป้งคนเราเนี่ยนะครับจะเป็นนิ้วที่มีความแข็งแรงมากก็ต้องกดแบบนี้นะครับอ่าเอาเป็นว่า นี่คือที่ผมมองว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกในการใช้นะครับ นี่คือจุดด้อยข้อที่หนึ่งนะครับ และจุดด้อยข้อที่สอง เป็นจุดด้อยที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดาย อันนี้บอกตรงเลยน่าเสียดายมากคือราคาครับ คือเพื่อนๆนึกภาพ อันนี้เราพูดกันแบบผมไม่ได้เป็นพ่อค้านาฬิกานะ แต่ผมพูดเป็นแบบ user หรือคนใช้ คือนาฬิกา Casio G-Shock G-Squad GBD-H สองพัน เนี่ย มันเปิดตัวมาด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท แล้วตอนนี้ dealer เนี่ยก็ไม่ได้ลดราคาสักบาทเลยนะครับ คือถ้าเป็นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย กลายเป็นว่า เราอ่ะมีตัวเลือกที่จะเลือกซื้อนาฬิการุ่นนี้เยอะมากๆ เราสามารถไปมองรุ่นอื่นได้ไม่ว่าจะเป็น Garmin Apple Watch เราสามารถมองได้หลายหลายแบบ มีตัวเลือกเยอะมากขึ้นอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าถามว่านาฬิการุ่นนี้ราคาแบบนี้มันจะเหมาะกับใคร มันก็จะเหมาะกับคนที่แบบชอบนาฬิกา G-Shock จริงๆ ชอบแบบนาฬิกาที่สามารถใช้ไปได้ทนทนนานๆจริงๆ แล้วก็สามารถทนทานต่อแรงกระแทกอะไรต่างๆได้ คือใส่แล้วแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่านาฬิกาจะเสียไหม มันจะพังไหม อารมณ์แบบนั้นนะครับ มันจะเหมาะกับประมาณนั้นจริงๆ แต่อย่างที่บอกครับว่าพอเป็นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย มันก็จะแบบมีตัวเลือกที่เยอะมากขึ้น เพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยมองรุ่นอื่นแล้วแบบเอ้ยน่าซื้อกว่าอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะครับ ตรงนี้ผมให้เคล็ดลับนิดนึงนะ ผมมองว่า ในอนาคตรุ่นนี้ยังไงก็ต้องลดราคา ราคาที่ผมรู้สึกว่าผมรับได้นะ ผมตีไว้ประมาณแบบ เก้าพันเก้าร้อย อะไรแบบเนี้ย คือแบบผมรอเวลานั้นนะผมว่าเวลานั้นน่าสอยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบก็รอให้เวลาเวลาราคามันลงกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครรีบรู้สึกว่าอยากได้รุ่นใหม่ แล้วก็อยากทดสอบอะไรใหม่ๆแบบนี้ก็โอเค หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ก็ยังเป็นราคาที่รับได้ และอย่างที่ผมกระซิบไว้นะว่า ร้านผมครับให้เรือนเดียวนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เรือนนี้เลยนะครับ แอบกระซิบไปนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้ก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลย หรือเดี๋ยวอนาคตไม่แน่นะ ผมจะทำไลฟ์สดแล้วก็เอานาฬิการุ่นนี้มาให้ทุกคนได้ดูในไลฟ์แล้วคุยกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ดีไหมดีไหมอ่าโอเคนะครับ เกือบลืมเรื่องสุดท้ายครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ มีระบบไฟด้วยนะ เพียงแค่กดปุ่มขวาบนตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดระบบไฟ และรุ่นนี้บอกเลยว่าไฟมันสว่างมาก แล้วก็สว่างได้นานมากๆเลยนะครับ นี่คือระบบไฟของเขา และระบบพลิกข้อมือไฟติด นี่แบบนี้แบบนี้ติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่สามารถเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องเอ่อทำรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวถ้ามีนาฬิกาสวยๆแบบนี้มาอีก จะมารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ